กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับตอนนี้นะฮะก็เป็นช่วงเย็นหกโมงเย็นพอดีนะครับกับรถที่ได้รับการเคลือบแก้วนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการที่สำคัญนะครับอีกหนึ่งอันของน้ำยาเคลือบแก้ว mega shield ของเรานะครับในส่วนของการอบอินฟราเรดนะครับการอบอินฟราเรดของเราเนี่ยเราจะนำรถทั้งคันมาเข้าห้องอบซึ่งจะมีระยะการอบที่เหมาะสมนะครับไม่มีอันตรายกับตัวสีแน่นอนนะครับก่อนอื่นผมขอเปิดไฟเล็กน้อยนะครับเพื่อให้ดูความเงาด้วยแต่ตอนนี้เครื่องอบก็ยังทำความทำงานอยู่เนาะหลายๆคนนะครับก็ยังจะ ไม่ได้เห็นหน้าผมนานแล้วนะเห็นแล้วหน่อยสวัสดีครับอันนี้ก็จะมีไมค์เล็กน้อยนะครับเดี๋ยวออกหน่อยนะครับตัวนี้นะครับสำหรับ Toyota Fortuner Legender นะครับกับการอบอินฟราเรดจะบอกว่าตอนนี้ผมวิ่งผ่านได้โอ้ร้อนอึบเลยนะครับจะบอกว่าร้อนมากๆนะครับกับขั้นตอนที่สำคัญทุกๆขั้นตอนนะก็ในส่วนขั้นตอนนี้นะในส่วนของการอบอินฟราเรดเนี่ยสำคัญมากนะครับทำให้สีผิวนะบริเวณที่โดนอินฟราเรดเนี่ยมันเซ็ตตัวได้ไวขึ้นนะครับไม่มีความชื้นมาแทรกสอดทำให้น้ำยาของเราคงประสิทธิภาพได้เยี่ยมยอดเช่นกันนะครับอย่างตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาที่สมควรเลยหกโมงนะครับกับการอบอินฟราเรดครั้งนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงต่อหนึ่งครั้งและจะอยู่ในห้องนี้นะครับตลอดทั้งคืนมาถึงพรุ่งนี้นะครับก็จะเริ่มการอบใหม่อีกหนึ่งครั้งนะครับก็ หลังจากการอบก่อนการอบต้องเคลือบก่อนเคลือบก่อนหนึ่งครั้ง ตอนนี้ตอนนี้เห็นหน้าแดงๆไม่ใช่เมาเหล้านะฮะอันนี้อินฟราเรดนะครับร้อนๆเลยนะครับอินฟราเรดของเรานี่สามารถปิ้งหมูได้เลยนะครับ เห็นไหมไม่ธรรมดาโอเคเราพาดูอินฟราเรดกันเอออย่าเพิ่งเบื่อหน้าผมนะสำหรับตัวนี้เป็นตัว สองจุดแปด นะครับ Legender สองจุดแปด เป็นตัว Sigma Pro ด้วยนะครับซึ่งตัวนี้นะครับถ้ามีกุญแจอยู่เนี่ยเราสามารถเตะแล้วมันจะเปิดออกมาได้ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะอีกหนึ่งคันสีขาวอีกหนึ่งคันปกติจะมีแต่สีแดงนะครับที่เป็นตัว สองจุดแปด ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งคันเราขอสลับ หน้านิดนึงนะเพื่อจะได้ไม่เบื่อนะครับแมมโอเค สำหรับตอนนี้นะฮะก็อยู่กันในห้องอบอินฟราเรดนะครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับก็จะร้อนนะครับมากๆเลยทีเดียวประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ องศานะครับก็ประมาณนี้แต่ถ้าช่วงอากาศเย็นๆหน่อยก็ประมาณห้าสิบ ห้าสิบ องศา ห้าสิบห้า องศาประมาณนี้เรามีการทดสอบเรามีการวัดอยู่กันทุกทุกครั้งนะฮะนี่ครับ ถามว่าแล้วข้างบนจะอบยังไงหลังจากตรงนี้ร้อนเนี่ยข้างข้างบนเนี่ยเราอุเหมือนกันแต่ถ้าเป็นไปได้เราก็จะเอาอบข้างบนด้วยแต่ว่าวัสดุพวกนี้อันนี้บอกไว้ก่อนนะวัสดุที่ไม่ได้มากับตัวรถ ถึงไม่ได้ผลิตพร้อมรถพวกนี้ ถ้าเป็นซับ หรือซื้อข้างนอกที่ไม่ใช่ของแท้โดนความร้อนไม่ได้นะ จะงอเลยนะครับจะบอกเลยอันนี้อีกสาขาหนึ่งที่จันทบุรีเป็นคนบอกมาก็ต้องระวังกันนิดนึงสำหรับ การอบอินฟราเรดจะต้องเข้าใจด้วยวัสดุ material ต่างๆเนี่ย ไม่เหมือนกันนะครับมาไม่เหมือนกันแล้วจำเป็นจะต้องทดสอบด้วยอีกอย่างหนึ่งถ้ามันเกิดผิดพลาดพลั้งไปเนี่ย ความรับผิดชอบต้องมีซึ่งทางร้านเรา มีแน่นอนแต่ว่าจะไม่เกิดอย่างนั้นเกิดขึ้นเพราะเราเกิดการทดสอบทดลองกันมาตลอดนะครับกับน้ำยาเคลือบแก้วนะครับ mega shield Mega Ceramic Pro นะฮะตัวนี้นะครับ ความทนทานระดับเก้าเพชรความคงทนอยู่ได้ สามถึงห้า ปีนะฮะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้าด้วยนะครับทุกๆ สองถึงหก เดือนจะมีการ maintenance ซึ่งลูกค้าจะมีค่าใช้จ่ายจะมีการเดินทางอะไรของมาเองนะฮะแล้วแต่ลูกค้าจะสะดวกนะครับการดูแลรักษาเหล่านี้นะฮะจะต้องอยู่ที่ร้านด้วยว่าร้านจะอยู่หรือเปล่านะครับเราจะสัญญาว่าเราจะอยู่ดูแลรถท่านกันไปตลอดสำหรับช่วงก่อนปีใหม่นี้ไม่เกินปีใหม่นี้นะฮะก็จะหมดโปรโมชั่นลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจทำการเคลือบแก้วอยู่ณช่วงนี้อย่าลังเลนะฮะเดี๋ยวปีใหม่ มีราคา มาใหม่แน่นอนนะครับต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านและขออภัยท่านที่ไม่สะดวกนะตอนนี้ด้วยแต่ว่าตอนปีใหม่จะมีการปรับราคาแน่นอนฮะซึ่ง ยังคงคุณภาพเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing ขอลาท่านผู้ชมกันออกไปข้างนอกก่อนไม่ไหวร้อน วันนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ